สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะเก่าครับ มะละกอตอนนะครับเนาะที่ผมเอามาปลูกครับ เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้เป็น ก้อนอิฐบล็อกนะครับเนาะ นี่ครับ ที่ผมเคยเอามาลองครับเนาะไม่ให้ต้นมะละกอล้มครับ สังเกตเบิ่งรากของมะละกอนี่ เริ่มออกเยอะแล้วนะครับเนาะ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นมันอาจจะลงไปใต้ดินก็ได้นะครับเนาะเพราะว่า เท่าที่ผมผมมาโยกเบิ่งครับเนาะมันมันบ่ขยับนะครับเนาะ ไม่ขยับแสดงว่ารากของอ่ามะละกอนี่ครับได้ลงไปในดินแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนลูกนะครับเนาะผู้ที่ติดตามผมอยู่ครับ ลูกของมะละกอครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ดอก ก็มีแนวครับเนาะแต่ไม่ใช่เป็นดอกที่จะติดลูกนะครับเนาะ เอ่อที่ผมเอามาไว้นี่นะครับเนาะ ไม่ได้เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ย้ายมานะครับเนาะ รดแต่น้ำเฉยๆนะครับเนาะ นี่ครับวันที่ครับ ที่ผมเอามาลงกระถางนะครับเนาะ เอ่อบ่แน่ใจว่าเป็นวันที่ที่ลงกระถางหรือวันที่ที่ผมตอนนะครับเนาะนี่ครับ ยี่สิบเมษายนครับเนาะนี่ครับ ส่วนลูกมะละกอครับเนาะ นี่ครับ ลูกโตแล้วเนาะเนาะมันก็จะ ก็มีขี้ดินแน่เนาะเนาะเพราะว่าผมตัดหญ้าเนาะหญ้ากระเด็นมามาถูกหน่วยมันเนาะเนาะนี่ครับ อ่าผู้ที่ติดตามคลิปผมนะครับเนาะที่กดติดตามคลิปผมอยู่ครับ จะเห็นว่าตอนที่ผมเอามาลงปลูกในกระถางนี่ครับในกระถางในเข่งครับ ลูกเขายังไม่โตเลยเนาะสำหรับมะละกอตอนนี้ครับ นี่ครับจะมีสี่ลูกนะครับเนาะ อ่าผู้ที่ติดตามผมอยู่และเบิ่งคลิปผมอาจจะฮู้นะครับเนาะว่าที่ผม ที่ผมเอามาปลูกนะ สาเหตุที่ผมเอาอิฐบล็อกนี่ครับมาวางนะครับเนาะ ก็เพื่อที่จะให้อ่าลูกของมะละกอเนี่ยออกมานอกเข่งครับเนาะนี่ครับ ถ้าผมทำทำต้นให้มันตรงนะครับเนาะ อ่าหน่วยของมะละกอนี่ครับมันก็จะตั้งดินอยู่อยู่ที่เข่งนี่ครับซึ่งผมได้เคยทดลองปลูกมาหลายรอบแล้วนะครับเนาะซึ่งเวลาลูกมันใหญ่นี่ครับเพราะว่า ลูกมันใหญ่ขึ้นแล้วครับลูกมันจะโตนะครับเนาะโตแล้วมาตั้งขี้ดินครับมาทิ่มกับดินตรงนี้นะครับเนาะ ผมก็เลยเอ่อปลูกวิธีใหม่ครับก็เลยทำให้ต้นมันเอ็นนะครับเนาะ ทำให้ต้นมันเอ็นแล้วเอาลูกออกมานอกเข่งครับเนาะนอกเข่งนอกอ่า ตะกร้าเขานี่ครับนอกเข่งนอกกระถางนี่ครับ เพื่อที่ให้ลูกเขานี่อ่าบ่ทิ่มลงที่ดินครับเนาะ นี่ครับตะปานนี่ก็ จะจิ้มดินแล้วครับ เพราะว่าหน่วยมันใหญ่ขึ้นครับเนาะ นี่ครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเลยนะครับเนาะ กะ กระโดนแล้วเนาะเนาะที่ผมปลูกครับนี่ครับเอ่อย่าน เอฟ ซี ถามหาว่าต้นมะละกอตอนไปไหนเนาะเนาะนี่ครับบ่ทันได้ไปไสครับ ก็ตั้งไว้บริเวณนี้แหละครับ นี่ครับเพื่อนๆเขาก็ใหญ่เบิดแล้วครับข้างๆครับ มะละกอตอนครับเนาะอ่า ผู้ที่มีพื้นที่หน่อยนะครับเนาะอยากจะตอนอยากจะปลูกกะเฮ็ดคือผมหน่อยนะครับเนาะ แต่ต้องทำต้นให้มันเอนครับเนาะถ้าเป็นมะละกอตอนเวลามันติดลูกนะครับเนาะถ้ามีลูกติดมาด้วยนะครับ อ่าบางคนก็ จะบิดถิ่มนะครับเนาะแต่ผมไม่บิดทิ้งครับแต่ผมทำต้นให้มันเอนแทนครับเนาะ เวลาลูกมันใหญ่ขึ้นจะบ่ได้ตั้งดินครับเนาะแต่ถ้าคนไหนที่ตอนมาแล้วนะครับเนาะไม่ยังไม่มีลูกติดมานะครับเฮ็ดให้ต้นตรงได้นะครับเนาะ อันนี้เขาก็จะติดช่วง นี่ครับก็จะติดออกติดเอ่อลูกประมาณคืบกว่าๆหรือสองคืบหรือประมาณหนึ่งฟุตนะครับเนาะก็จะติดลูก แต่ตอนนี้ครับผมบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะที่มันจะไม่ติดลูกครับ ครับของมะละกอตอนครับเนาะครับสุดท้ายนี้ผมไม่ยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ